เป็นจังไดวะ
นี่
โอ้เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ
ครับ โอ้
ถือเอียนครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับอยู่ในน้ำนี่ครับ โอ้
โอ้
โอ้ยช็อตนี่นะครับช็อตเด็ดเลยนี่
โอ้
เอียนโอ้แต้มงามๆเลยครับตัวนี้เอียน
เนาะเอียนตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ครับผม พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ เป้ยบักส้มป่อย Channel ครับพี่น้อง ยามเบ็ดยามกลางคืนบาดนี้ มาลุ้นนำกันครับ หลังแรกเขาใส่ไว้หม้องนี้แหละ เป็นจังใด ส่งคือบ่ครับ
บ่
เบ็ดจมเด้ ถือกอยู่บ่
บ่
โอ้บ่ <laughs> เห็นหญ้าตีงว่าแม่นถือกโอ้ยนะครับหลังแรกบ่ถือกครับพี่น้อง หัวลมก็ออกแล้วอากาศเป็นเย็นๆหนาวๆนะครับ อ้าวหลังที่สองครับพี่น้อง
โอ้ยถือลูกถือหลานมันนี่แหละ
โอ้ย
ตัวหนึ่งเนาะปลาคอ
ใส่จี <laughs> เอานับแต้มครับผมพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บแท้ๆนะครับใส่นี่
แกงเบิดตูเลย
หลังต่อมาครับพี่น้อง นะครับ เป็นจังใดหลังนี้
อ้าวปลาข่อน้อยอีกแล้ว
เอานะครับ <laughs> แต้มที่สองครับพี่น้องยามเบ็ดยามกลางคืนครับ
เฮ้ยล่ะ รุดหรือเปล่า
เอาบ่หลุดบ่หลุดโอ้ยใส่เดียวกันเลย
โอ้ ว้า
สงสัยแม่คอกเดียวกันนะคอกเดียวกันนะปลาลูกคอก
ลูกแม่เดียวกัน
ลูกแม่เดียวกัน นะบวกแต้มมาครับพี่น้อง บ่ลืมถุงแล้วนะครับบาดนี้
บ่น่าสิใส่จบ
เอาเบ็ดจมเนาะเอามาลุ้นนำกันครับผม
อีหยังเนาะหรือโอเคจริง
เก่งจริงบ่เตะเตะขึ้นมา เอียนมันอยาก
บ่ถือคำบ่ถือ
บ่ถือบ่ เอ้าเอียนเอียนเอียน
เอ้า เอียน
โอ้ยนะครับแต้มเอียนมากครับพี่น้อง
โอ้ ดึงขึ้นมาลอยๆ
พอดีปิ่งเด้นี่ใส่ซ้ำนี่ เอา
ปิ้ง
ใส่งามๆอยู่นี่ซ้ำนี่
นี่แหละเอียนเอียนปิ้งแซ่บได้นี่เอียนซ้ำ
ว่าอยู่มันเบ็ดคือจมนะ แต้มเอียนมากแล้วครับน้องปลาผือบ่พลาดครับกับเอียนครับพี่น้องไปหลังต่อมาครับพี่น้อง
โอ้ยมันก็สิแม่นแล้ว
เป็นจังได
ตีนอยู่ไสเหลือเดียว ตีนอยู่ไสเอ้า
นั่นเด่นนะ เอ้า ปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ย มันบ่อนอยู่กลางน้ำพุ่นพ่อ
เอามาสิแล้วมันสิได้หักหยังหักหยังมันเด้
โอ้เอาปลาดุกมาพี่น้องมา
ปลาดุก
แต้มปลาดุกครับบัดนี้ ปลาดุกใส่พอดีป่นเนาะ นะครับ บวกแต้มมาครับผม ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง
มื้อเช้า มื้อเช้าพ้อกันเด้ เอ้า
เป็นจังได
เอ้าปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกบ่พ่อ
เออ
เป็นจังได
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ใส่ซ้ำกันกับบังหันตัวนี้
ปลาดุกปลาดุก
เอา
นั่น
บวกแต้มปลาดุกมาอีกครับพี่น้อง
โอ้ปลาดุก
โอ้มันหมานมันหมานครับผม
ปลาดุกนานะครับ
ปลาดุก
<laughs> <laughs> ปลาดุกนา ปลาดุกนา
เอา ถือว่ามีแต้มให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ มันหมานแล้วนะครับมื้อนี้
เออ เอาขี้ดินใส่ก่อน
ปลาดุกปีนี้นะครับนี่ มันก็บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าใส่พอดีต้มป่นอยู่ครับนี่ ได้สองโตแล้วเด้นี่ ยามมื้อแลงนี่
ถอดนี่
<laughs> ยังนี่ถอดออกไปเลยครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ เป็นจั่งใดวะ
นี่
โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ
โอ้
ถืกเอี่ยนครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่ในน้ำนี่ครับ
โอ้
โอ้ ช็อตนี้นะครับ ช็อตเด็ดเลยนี่
โอ้
เอี่ยน โอ้ แต้มงามๆเลยครับตัวนี้ เอี่ยน
เอี่ยนตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นเด้
โอ้ แต้มที่สองครับ เอี่ยนแต้มที่สอง
ใส่สวยๆ
ปลาดุกก็ได้สองแต้มเนาะ เอี่ยนก็ได้สองล่ะ ปลาข่อก็ได้สองเด้ แม่นบ่
เออ
ปลาข่อน้อย เอานะครับผม บวกแต้มมาครับ
ดุกสอง เอี่ยน
ครับ พี่น้อง มาลุ้นหลังนี้นำกันครับ
อ้าว ถืกเอี่ยนบ่
มาเบิ่ง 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 เบ็ดโค้งจ้ำพื้นเลยนะครับ
โอ้
ดูนะ
โอ้ย
เป็นจั่งใด
ยังบ่เนาะ ยังบ่เนาะ เด้อ
เป็นจั่งใด
ยังอยู่บ่
ดึงเข้าแนวนี้มีแต่เอี่ยนเลยแต่เก่า
ดึงส่วนขึ้นมาโลดแล้ว
อยู่บ่เนาะ
มันคือมิดซีรี
ฮะ บ่ถืกบ่ เตะเข้ามา โอ้ย เอี่ยนครับพี่น้อง
เอี่ยน
เอ้า แต้มที่สามครับพี่น้อง โอ้ แนวนี้มีเมนูเอี่ยนแล้วนี่ ต้องจัดเมนูเอี่ยนอีกแล้วนี่ แนวนี้ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้องนี่ นะครับ แต้มที่สามครับผม อ่ะ บวกแต้มมา แต้มที่สามเอี่ยนนะครับ อ่ะ ครับพี่น้อง ลุ้นหลังนี้นำกันนะครับ เบ็ดโค้งเลยนะครับ เป็นจั่งใด
ฮะ บ่มีหยัง
หลุดบ่ โอ้ แต่ว่าเบ็ดโค้งเลยเนาะ เอา นะครับ
มันหลุดไปแล้ว
เป็นจั่งใด มีปิงบ่พ่อ
บ่
นี่เด้ นี่ตัวน้อยๆนี่แม่นอยู่บ่นี่
แม่นอยู่
โอ้ ปิงน้อย ครับพี่น้อง
ธรรมดา
ธรรมดาบ่ ใส่ไว้ส่ำนี้แม่นบ่
ไหน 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 ที่ของแนวนี้ลูก ออกเบิ่ง มันก่อนเด้อลูกเด้อ
พี่มันโง่ลงมา
โอ้ย บางเบ็ดอยู่เทิง
โอ้ย มันไปเกาะอยู่เทิงจริงเลย
มัน
ปลา
ส่งขึ้นไป
เออ
ปลา โอ้ ถืก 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 ถืกแล้ว หลังนี่ถืกแล้ว
พู้นน่ะ
เอ้า ปลา มาทางพี่ มาทางพี่ ปลาข่อ
ฮะ
ปลาข่อ
มันบ่ไปบ่ได้เด้นี่ บ่เห็น เออ เออ อวยมาทางพี่ โอเค บวกแต้มมาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับผม
นี่
เป็นจั่งใด
โอ้ ปลาข่อตาย
ปลาข่อ ตาย บ่ โอ้ มันตาย โอ้ ว่ามันบ่ถืก ปลาตายเนาะ เอา บวกแต้มมา ใส่งามอยู่ แต่ว่ามันหักตายครับพี่น้องตัวนี้ โอ้
นี่หยัง นี่หยังบ่มี
เป็นจั่งใดพ่อหลังนี้
บ่มีหยัง
บ่ถืกติ
บ่
โอ้ <laughs> เอาหลังนี้หล่อนนะครับพี่น้อง
บ่คือหลัง
ครับพี่น้องมันหกครับลงน้ำบ่ได้ อะ
ปลาคอปลาคอ
ใส่
ถึกแล้วถึกแล้วปลาคอ
โอ้มันคือมั่วมันบ่โฟกัสเลยนี่เอา เอา เดี๋ยวกล้องมันบ่ชัด โอเคชัดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาโอ้ยปลาข่อน้อย
ปลาคอ มาหน่อยปลาคอหน่อย
โอ้ยกล้องมันบ่โฟกัสนะว่าหั่นนี่ บวกแต้มมาครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ลงไปน้ำพอบ่ได้นะครับ
เนาะ
เป็นจั่งใดตัวนี้
ของเขา
บ่ ถูกบ่
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ปลาคอปลาคอ
เอาบวกแต้มมาครับพี่น้องเอา
รถข้านี่รถเนาะ
ปลดค่าโดดแล้ว นะ
โอ้ย มันหก
ใส่เบิ่ง
มันหกมันสั้น
ลงมาทาสั้นๆหลุดมือไปซะละ
ได้แล้ว
<laughs> อ่ะบวกแต้มมาครับพี่น้อง
กินเลย
หลังนี่หล่อนบ่
มิดซีรี
มีซีรีเนาะ
แต้มเฮาก็ได้มาแน่แล้วล่ะไหลไปเรื่อยๆแต้มเฮา
โอ้ <laughs> อ่ะหลังต่อไปครับพี่น้อง มันสั้นครับตรงนี้นะครับ ลงน้ำพอบ่ได้ เป็นจั่งใดพ่อ
น่าจะมีตัวเลย
บ่
เพราะว่ามันเปียกเบ็ดเปียก
โอ้ ลุ้นนำกันครับพี่น้องเป็นจั่งใด
บ่มีบ่มี
โอ้
<laughs> มันหลุดไป
โอ้หลังนี้หลุดครับพี่น้อง
โอ้ย
เอาแต่ว่าหัวเบ็ดเปียกเลยเนาะ ว่ามันสิมีแต้ม
มันหลุดแล้ว
อ่ะครับพี่น้อง ลุ้นหลังนี้นำกันครับผม
คือสายยานที่แสะแท้เอาของ เอา ห่วย มีอยู่ตัวนี้
โอ้ใส่งามใส่งาม
ว้ายพูด
โอ้มันคืออ้วนใช่ไหม
โอ้มันกินปลาน้อย
บ่ แสดงว่าได้ปลาสองตัวที่สันเบ็ดหลังนี่ แม่นบ่
เพราะว่าแม่นแท้
แม่นบ่ อ้วนเนี่ย คือมันกินหยัง
กินปลาเข็ง
บ่
เบ็ดเฮาถือปลาเข็งแล้วมันมากิน
โอ้ย โอ้ได้ปลาสองตัวครับพี่น้องตัวนี้ มันดิ้นบ่แห้งว่ามันบ่ถืก <laughs> เอา บวกแต้มมาครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันว่ามันเป็นตัวหยังอยู่ทางใน มันอ้วนไหมเป็นตัวปุอยู่ โอ้ปลาสวบอยู่ใกล้ๆนี่
บ่พอหีดออกก่อนเนาะ ออกมาเบิ่งก่อนน่ะปลาอีหยังอีหยังอยู่ในนี่
ออกยากแล้วปลาเข็งเนาะ
มันบ่อวย จอแล้วเว้ยแนวนี้
จอบ่ โอ้ เอาไปเฮ็ดปลาแห้งเนาะ
นั่นเด้
โอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง เห็นตัวมันแล้วนี่ครับนี่ๆเบิ่งนะครับ นี่ โอ้ปลาเข็งครับผม ถือปลาสองตัวครับพี่น้องเอาบวกแต้มมาครับ
ปลาเข็งนี่ ปลาเข็งนี่ติดเบ็ด ปลาเข็งติดเบ็ด
ปลาเข็งติดเบ็ด
ปลาข่อพด
ปลาคอมากินปลาเข็ง
มากินปลาเข็ง ปลาเข็งคาคอปลาข่อ
มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ครับผม
ดึงมา
เป็นจั่งใด นั่นน่ะนะ
โอ้ปลา
ปลาบ่
ตายเลยครับ
ว่าอยู่เห็นตัวดำๆอยู่ใต้น้ำเนาะ ปลาข่อน้อย
ปลาข่อเนาะ มีแนวมาแหง กัดหาง
เอาบวกแต้มมาครับพี่น้อง มันๆครับผมไปเบิ่งโอ้มันคือหกแท้
นี่ฮะละโอ้ย
บ่ ถือปลาบ่พ่อ
คือพี่น้อง
ปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุกบ่อ๋อ
เอาขึ้นใส่ล่ะพี่
โอ้มันหก
หกแห้งหกแห้ง
หกมาโอเคนะครับโอ้ปลาดุกครับผมพี่น้อง บวกแต้มปลาดุกมาอีกแล้วนะครับนี่ นะครับ
พอขึ้นบ่ทันได้
นะครับผม เอาบวกแต้มมาครับพี่น้องปลาดุกครับผม
นี่
ใส่ปนใส่ปน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นะครับ
ปลาดุกปลาดุก
ลงไปนำบ่ได้
เอาโคตรพุ่น ยังลงเนาะ มีตัวไหม
นะลุ้นนำกันครับผม เป็นจั่งใด
มีตัวอยู่บ่เนาะ
บ่แม่นหลุดไปแล้วบ่
โอ้ย
โอ้ย
บ่มีหยัง
โอ้ลมแรงขนาดเลยครับพี่น้อง
มันหลุด
แต่ว่ามีแนวดึงมันอยู่นะครับ
ไปแล้ว
แถวนี้เอียนหลาย ไปครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับบัดนี้ ยามเบ็ดยามกลางคืน ลุ้นนำกันครับพี่น้อง หลังนี้หลังสุดท้าย เป็นจั่งใด
ไม่ใช่เลย
มิดซีรีส์บ่ โอ้ หลังสุดท้ายบ่ทำงานนะครับ เอา นี่ครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันหมานนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งแต้มนำกันเทิงเถียงครับ ยามเบ็ดยามกลางคืนเนาะ นะครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันเทิงเถียงครับผม โอ้ลมแฮงขนาดเลย อ่ะครับพี่น้อง มาสรุปแต้มครับผม นี่นะครับ ผมนับเบิ่งแล้วครับว่าหันนี่ได้14ตัวนะครับ นี่นะครับ เอียนใส่งามๆ3ตัวนะครับพี่น้อง ปลาข่อใส่งามๆก็2-3ตัวอยู่ครับ
มันเป็นหยัง
นี่ครับผม
ผู้ชาย
ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับผม